เอาเลยฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกันมาอีกครั้งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่เกม Starve dot io นะฮะหลังจากที่ห่างหายจากเกม ไอ โอ ไปนานแต่บอกเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้กลับมาคนเดียวเพราะว่าเรากลับมากับ
สวัสดีครับผมผม GGEZISREAL ครับผม
นี่ผมมากับคุณอาร์ตครับในวันนี้เนี่ยพวกเราสองคนนั้นเนี่ยจะมาทำการเอาชีวิตรอดนะฮะในโลกที่แสนจะโหดร้ายของ Starve dot io กันคุณพร้อมเนี่ยคุณอาร์ต
พร้อมดิครับ พร้อมพร้อม
พร้อมแล้วก็เข้าสู่โลกของ Starve dot io กันเลยไป
Go
เอาเลยคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกที่แสนโหดร้ายแล้วเว้ย
เออดิ
และแถมมาตอนกลางคืนด้วย
เนี่ยเราจะรอดไหมเนี่
ตอนกลางคืนเนี่ยคืออากาศมันจะหนาวมากๆนะฮะอุณหภูมิมันจะลดฮวบลดฮาบนะฮะและเราก็จะตายเอาเลยคุณอาร์ตผมเจอแหล่งน้ำใหญ่แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
ย เออผมกำลังไป ผมกำลังไป
ผมผมอยู่ด้านบนนะผมอยู่ด้านบน
เออ ผมกำลังไป
เฮ้ยผมเห็นคุณแล้วผมเห็นคุณแล้วคุณอาร์ตเราต้องตั้งเดี๋ยวเอ้ยอุ้ยเกือบเกือบตั้งซ้อนกันแล้วคุณอาร์ตนี่ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องอยู่ในกองไฟไว้ก่อนเพราะว่าด้วยความหนาวเหน็บแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราทั้งคู่นั้นอ้าวเช้าพอดี
นี่ เออ โอ้โห ชีวิต
โอ้เปลืองไฟชิบเป่งเลยไม่เป็นไรคุณอาร์ตมันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เราเนี่ยต้องออก
ระวังแมงมุมนะ
ออกเฮ้ยมาแล้ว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 ถอยถอยถอยสิ่งที่เราต้องทำคุณอาร์ตแยกย้ายกันหาทรัพยากรสิ่งที่เราต้องการคือไม้และหินด่วนด่วนด่วนอ้าว
แมงมุม เฮ้ย อุ้ยโต๊ะคราฟอยู่ข้างๆด้วย
โอ้สบายเลยอย่างนี้พูดเหมือนแยกย้ายแต่เราก็อยู่ด้วยกันอยู่ดีคุณอาร์ต
แยกย้ายไปไหนนะแมงมุมเยอะเลยหมาป่าเกิดอัดหน้าเลยอะไรวะเนี่ย
อาวุธเนี่ยต้องรีบทำนะเว้ยเป็นสิ่งแรกที่เราควรจะมีเว้ยเพราะว่าเราเนี่ยต้องปกป้องจากเอ่ออันตรายที่อยู่รอบตัวคุณสังเกตเห็นแมงมุมกับหมาป่ารอบข้างนั้นไหมล่ะ
โอ้โหเยอะด้วยอะทำไปเล่นไป
อืม บอกเลยว่าอันตรายมากๆ
โอ้โหคุณต้องคราฟ pickaxe แล้วแหละจังหวะเนี้ย
เอาล่ะคุณนะฮะตอนนี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งนะฮะที่เราเนี่ยควรจะสร้างเว้ยผมเนี่ยเก็บไม้มาครบหมดแล้วสิ่งที่ผมต้องการคือโทเทม
เฮ้ย
เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถรวมทีมกันได้เว้ยก็คือแบบว่าอาจจะโจมตีโดนกันแต่เบาลงนิดนึงอะไรแบบนี้จะได้ไม่เผลอฆ่ากันตายคุณอาร์ต
เออผมกลัวฆ่ากันตายไม่ใช่หรอก
คุณมาคุยตรงนี้แล้วกดที่รูปมงกุฎตรงนี้อันนี้เขียวยัง
อ่าผมจอยทีมแล้ว
โอเคคุณจอยทีมแล้วนะโอเคตอนนี้เนี่ยเราอยู่ทีมเดียวกันแล้วเว้ยคุณอาร์ตคุณอย่าลืมนะเว้ยเราต้องกินน้ำด้วยนะเพราะว่า
เออ เออบ่ลืม
เราเนี่ยต้องไม่ขาดน้ำและอาหารเนี่ยคุณห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ
เฮ้ยผมกินอยู่ผมกินอยู่
เฮ้ยคุณอาร์ตแมงมุมมันจะเอาผม
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
คุณอาร์ต นี่อยู่ตรงนี้เร็วมาตีมันเร็วมันเอาผมใหญ่เลยมันเอาผมใหญ่เลยอุ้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 ย
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ยังไงยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไงเรายังไงนี่ไง
เออสวยคุณอาร์ตสวยเอาละเก็บเก็บเก็บมาเลยไอเก็บแมงมุมมาเราเนี่ยจะได้อุ๊ยมืดแล้วคุณอาร์ตมืดแล้วมืดแล้ว
โอ้ยมือแล้วมือแล้วมือแล้ว อืมแอบแอบขโมยเบอร์รี่กัน
อ่าคุณดูอุณหภูมิด้วยนะเว้ยตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิเนี่ยสำคัญมากๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะออกไปล่าเฮ้ยผมเห็นบลูเบอร์รี่โตมาเหมือนกันเดี๋ยวผมขอใส่หมวกก่อนนี่
นี่
รู้สึกปลอดภัยไหมแบบพวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นเว้ยคุณอาร์ต
เออดิ
เฮ้ยแมงมุมมันเฝ้าเฮ้ยผมกำลังจะตายในไม่ช้ากินก่อนกินก่อนเฮ้ยอ้าผมตายคุณอาร์ต
เฮ้ย เอา โถ่เอ้ย นี่ไง
ผมกลับมาแล้วคุณอาร์ตผมกลับมาแล้วโอ้โหนี่นี่กล่องของผมใช่ไหมเนี่ย
มาแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ใช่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 
โอเคเราสามารถเก็บของที่แบบเราตายแล้วได้ป่าวะ
น่าดิ
เออผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ยผมพยายามตีอยู่เนี่ย
ให้คุณลองตีใจเย็น
มันไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นเร็ว
เออมันไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะทำไมเขาไม่ยอมให้ผมเก็บอ่ะ
นี่เรามาตั้งตั้งตีกันดีกว่า
อ่าโอเค โอเคผมนี่กดแล้วผมจอยทีมแล้วอ่ะคุณล็อกเลยนะคุณอย่าลืมล็อกนะเดี๋ยวมันมีคนอื่นมาเข้า
สวย ผมล็อกแล้ว ผมล็อกแล้วผมล็อกแล้ว
โอเค เรียบร้อยตอนนี้ผมมี
เออ
pickaxe แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะรอดได้แหละคุณอาร์ต
เออแจ่มดินี่ตอนนี้เรามายืนอุณหภูมิให้เย็นกัน
โอเค อ่าให้ให้ร้อนให้อุ่น
เออให้ให้อุ่นให้อุ่นนี่หนาวเกิน
ผมมาแล้วนี่คุณดู
นี่เขามีหอกหินว่ะ
นี่หอกหินนี่บอกเลยว่าอันตรายมากๆใครอุ๊ยคุณอาร์ตด้านซ้ายเอาเอาแม่งเลยเปล่าเอามาเลยเปล่า
ว่าไง เฮ้ยเอาเอาเลยป่ะล่ะ
เอามาเลยเปล่าคุณอาร์ตนี่
โอ้ยโหเยอะนะเยอะนะ
ทีละตัวเดี๋ยวผมล่อมาเดี๋ยวผมล่อมาปั๊บมันมาแล้วคุณอาร์ตมาแล้ว
มามาถอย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 ถอยถอยถอย
เออดีดีดีถอยตรงตีเอาเอามันคุณอาร์ตเอามันเอามัน
ถอยถอยถอยเฮ้ยมันหนีมันหนี
อืมอืออืออือมันกัดผมมันกัดผมใหญ่เลยคุณอาร์ต
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันยังไงเฮ้ย ติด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 เออเออ
คุณคุณวิ่งมาสักทีเร็วเออตีมันอืมมันตายแล้ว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 
ซะหน่อยวะ ซะหน่อยวะ โธ่
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกคุณอาร์ตนี่ผมตีแล้วไปถอยถอยตีแล้วถอยตีแล้วถอยคุณดูเลือดด้วยนะเว้ยเออดูเลือดด้วย
ล่วงไปดิ เก็บ โตตบตบตบ ตบตบ
เฮ้ยเฮ้ย
ตบตีตบตีตบตบ
เออตีตีตีเข้าไปเออเรียบร้อยมันตายแล้วตอนนี้ผมได้เนื้อมาสองคุณมีในตัวบ้างไหม
ล่วง เอ้ยผมจะตายดิเราสักครู่กินน้ำก่อน
คุณกินเลยคุณกินเอาเลยคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยเนื้อที่ผมทำมาเนี่ยนะก็กินประทังชีวิตไปหมดแล้วผมคิดว่าแบบเกมนี้มันหิวง่ายจังวะเนี่ยเราต้องล่าสัตว์กี่ชนิดวะเนี่ยเฮ้ยผมว่าเราเราเก็บบลูเบอร์รี่เอามาปลูกดีไหมคุณอาร์ต
นั่นดิ เราต้อง ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
ผมได้เม็ดมาแล้วคุณอาร์ตผมได้เม็ดมาแล้วปึ๊บปลูกไปก่อนเลยหนึ่งต้นคุณมียังคุณมียังเบอร์รี่เนี่ยคุณเหลือบ้างไหม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไม่มีเลยอะดิ
ผมกำลังปิ้งเนื้ออยู่ผมว่าคุณน่าจะมีเนื้อสักกองไหม
ผมไม่มีเลยอะดิ
ไม่มีเลยงั้นเหรอบอกเลยว่าเราเนี่ยน่าจะรอดกันยากแล้วเว้ยคุณอาร์ต
เออดิ แมงมุมมันเฝ้าเบอร์รี่ทำไมวะเนี่ย
ไม่เป็นไรคุณอาร์ตผมว่าเรายังรอดได้อยู่
นี่ไงตบทีเดียวอยู่เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ยคุณมีดาบเหล็กแล้วเหรอไอ้ดาบหินแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมหนีก่อนแมงมุมมันวุ่นวายกับผมมากเลยตอนนี้
เออ เออ นี่
ปั๊บปึ๊บปึ๊บ
เจอเจอดาบหิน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 อืออืออือล่วงไปดิ
ถ้าสมมุติเราจะอัปเกรดอาวุธเนี่ยผมเนี่ยต้องหาทองคำใช่ไหมอืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณเอาแมงมุมเข้าบ้านเหรอคุณเอาแมงมุมเข้าบ้านอะเออโอเคมันตายแล้วมันตายแล้วโอเครอดไปอีกหนึ่งคุณคิดว่าพวกเราจะรอดสักกี่คืนวะเนี่ย
ล่วงไปดิ โอ้ยผมว่ารอดกันยาวๆ
โอ้ยยาวๆนะบอกเลยว่าถ้าคลิปนี้ออกมาชั่วโมงนึงนี้ก็แสดงว่าพวกเราเก่งแต่ถ้าพวกเราจบภายในแบบสิบนาทีก็คือพวกเรากาก
จริง <laughs>
เอาละหมาป่ามันมาแล้วหมาป่ามาแล้วเฮ้ยหมาป่าตายแล้ว
ผมผมผม
แมงมุมแมงมุมเอาเราแมงมุมมันจะเอาเราคุณอาร์ตตีมันมันพ่นใหญ่ใส่ผมคุณอาร์ตช่วยด้วยช่วยด้วย
ผม เลือดผมนี่ไง
โอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วโอเค รอดรอดอุ้ยหนาวหนาวหนาวคุณอาร์ตหนาวหนาวหนาวอุ้ยวุ่นวายเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกิน
เออดิ <sighs> ชีวิตดีๆลงตัว
มาตีเอ้ยมาตีอะไรแล้วนี่โลกนี้มันโหดร้ายไอ้หนูบอกแล้วว่าอย่ามาห้าวเป้งกับพี่
เอ้ย
ยังยังไม่ยอมตายอีกนี่ไงเฮ้ยคุณอาร์ตมันไม่ยอมตายเอาตายแล้วหนึ่งไอ้นี่ด้วยไอ้พัมคินด้วยเอาเอามันดีไหมวะคุณอาร์ต
เอ้ยปล่อยมันก่อนมันเมื่อกี้มันไม่ได้ทำอะไรเราเราต้องใจดีไว้ก่อนช่วงนี้ผูกมิตร
ฆ่ามันฆ่ามันคุณอาร์ตฆ่ามันมันสู้เว้ยมันสู้มันสู้มันสู้เว้ยฆ่ามันฆ่ามันออกไปออกไปนี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันมาขโมยของเราอีกแล้วคุณอาร์ตอันนี้นี่นี่มันโดน
ไอ้ นี่นี่ นี่ไง เอ้ย ปล่อยมัน
มันโดนเหยี่ยวจิกโดนเหยี่ยวจิกคุณอาร์ต
ปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันโดนจิกไป เราต้องสร้างที่กำบังนะ
อ่าเราต้องสร้างที่กำบังผมจะสร้างเริ่มสร้าง wood wall ก่อนเลยคุณอาร์ต
ได้เลยมันมาอีกแล้วว่ะ
เฮ้ย ไอ้ Mister Pumpkin มันมาอีกแล้วคุณอาร์ตเอ้ยออกไปออกไปชิวอย่าเข้ามา
ไอ้นี่มันร้าย
เฮ้ยมันเอาทองมันเอาทองอย่าให้มันได้อย่าให้มันได้คุณอาร์ตผมไล่ตีมันผมไล่ตีมัน
ผมไม่มีที่ขุดผมไม่มีที่ขุดหิน
เอาเอาคุณไม่มีเหรองั้นคุณไล่ตีมันนะเดี๋ยวผมขุดทองเองนี่ขุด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 
เออ หนีมันอยู่มันมันหนีไม่อยู่
เฮ้ยโอเคหมาป่ามาคุณระวังคุณระวัง
อุ้ยหมาป่าหมาป่าหมาป่ายังไงยังไง
คุณสู้ได้ไหมคุณสู้ได้ไหม
ยังไงยังไงทางนี้มาทางนี้หนุ่ม
โอเคเดี๋ยวได้ของผมเต็มว่ะเดี๋ยวผมขอกินอาหารแป๊บนึง
ทางนี้ ได้เลย
ปึ๊บคุณอาร์ตวันนี้ผมตั้งกำแพงไม้แล้วถ้าไม้คุณเหลือเนี่ยคุณค้าเป็นกำแพงนะเว้ยเอามาตั้งเลยเว้ยคุณอาร์ต
ได้เลยได้เลย
อ่าเราจะได้แบบว่ารู้สึกปลอดภัยขึ้นมาแบบใครมันจะได้เดินเข้ามามั่วซั่วไม่ได้เฮ้ยอย่าลืมสร้างประตูนะเดี๋ยวเดินเข้าเดินออกไม่ได้คุณอาร์ต
<laughs> ได้เลยได้ได้ได้เราต้องสร้างประตูนะ
เออ กลางคืนคืบคลานเข้ามาอีกแล้วคุณอาร์ตเราจะรอดคืนนี้ไปได้ของกองไฟหมดคุณอาร์ตมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังคราฟอยู่ใจเย็นใจเย็น
เออ
เอาสร้างกองไฟใหญ่อีกรอบหืม
เอาเลยคุณอาร์ตกองไฟมากองไฟมา
มาแล้วกองไฟโบะ
หนาวเร็วหนาวโอ้โหเลือดเกือบหมดคุณอาร์ต
โอ้โหชีวิตพวกเราเริ่มลำบากเกิน
โอ้ยตอนนี้ สมมุติว่าผมตายนะผมบอกเลยว่ากำพงกำแพงนี่หายเกลี้ยงเลยนะเว้ย
โอ้โหชีวิต
เราจะยอมให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้นะฮะเรา
ไม่ได้นะเว้ย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเฮ้ยคุณอาร์ตเราผ่านแบบสองวันแล้วเว้ยตอนเนี้ย
เราโหดไง
หนาวคุณอาร์ตหนาว
ไปไปไปพิงไปพิงไปพิงไฟ
หนา ว กินน้ำนานไม่ได้ด้วยหนาวคุณอาร์ต
ใช่
อุ๊ยอุ๊ยเข้ากองไฟใกล้มากก็ไม่ได้นะไหม้
เอออุณหภูมิมันจะเกินถ้าตอนเนี้ยถ้าหลอดมันเป็นสีขาวใช่ป่ะมันก็ปกติใช่ไหม
อา
พอหลอดมันเป็นสีสีแดงนั่นแหละเราจะเริ่มหิวน้ำไวขึ้นเว้ยมันร้อนเกิน
นะเราจะตาย นะผมจะตายแล้วกินน้ำหมาป่าบุกหมาป่าบุกหมาป่าบุกหมาป่ากัด
คุณจะทำอะไร คุณหลบคุณถอยคุณถอยคุณถอย
หมาป่ากัดผมตา
เวรกรรม
ย
ผมอยู่รอดเพราะคุณผมอยู่รอดเราต้องมีคนหนึ่งคนที่อยู่รอด
ผมกลับมาแล้วคุณอาร์ต
คุณต้องกลับมา
โอ้โหคุณมาเปิดล็อกตรงนี้ก่อนผมจะได้เข้าปาร์ตี้กับคุณได้
อ่าได้เลย
เอาเลยคุณอาร์ตบอกเลยว่าเราเนี่ยต้องเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ไม่เชิงอะนะแต่เมล็ดพืชพันธุ์ที่เราได้ปลูกไว้นั้นหายเกลี้ยงหมดแล้วอาวุธทองคงทองคำของผมก็หายหมดเหมือนกัน
ชีวิต เออทำไมวะ
ให้ตายสิทำไมมันยากขนาดนี้วะเนี่ย
ทำไม ทำไมมันเก็บของของของในกล่องไม่ได้วะไม่เข้าใจวะ
เอางี้เว้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยเป็นสายแบบว่าหาหาแร่ส่วนคุณนั้นเนี่ยเป็นสายต่อสู้ดีไหม
ได้อยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเร่งทำการอัปเกรดนะฮะวัสดุอุปกรณ์ของผมเนี่ยเพื่อนำไป ขุดทองให้เร็วที่สุดไว้คุณอาร์ตคุณพอจะมีแบบหินเหลืออยู่ไหม
มีอยู่หกสิบสองอ่ะ
อ่ะ โยนให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำเป็นแบบ pickaxe ธรรมดาไปไปขุดทอง
เอาละเอาไปเลย
จัดป้า
อยู่ในกล่องเนี่ย
โอเค เอาเลยคุณอาร์ตเดี๋ยวผมกลับมาผมไปขุดทองแป๊บ
ได้เลย
ที่ขุดทองคำผมมาแล้วเว้ยคุณอาร์ตนี่
สุดเกิน
ผมบอกเลย รอผมแป๊บเดียวเดี๋ยวผมเนี่ยเอาทรัพยากรกลับมาฝากคุณได้แบบอย่างมากมายมหาศาลเว้ย
ได้เลย
เอาละตอนนี้เนี่ยผมกำลังผลิตดาบเหล็กขึ้นมาเว้ยไม่ใช่ดาบหินขึ้นมาเว้ยคุณอาร์ตเพื่อที่จะมาแบบว่าช่วยคุณในการต่อสู้เอ้ยคุณมีแบบว่าของทำธนูหรือยังอะ
ผมมีไอ้พวกได้พวกอะไรอยู่นะให้คุณอะ
คุณมีได้กี่อันเราต้องการได้สี่อันเพื่อทำธนูอะเอาเป็นว่าคุณโยนมาเดี๋ยวผมเนี่ยคราฟให้ของคุณเต็มใช่ไหมล่ะ
สี่ ผมมีสี่ ใช่อ่ะคุณเอาไปใช้เลย
จัดมา
คุณยิงระยะไกลเอาเดี๋ยวผมไประยะใกล้เอาดาบ
โอเคไม่มีปัญหาคุณช่วยหลบจากตรงนี้หน่อยดิคุณโยนแล้วผมเก็บไม่ได้เมื่อผมได้ธนูมาแล้วเว้ยผมก็จะทำเป็นอ่าลูกธนูต่อและเมื่อมีลูกธนูเนี่ยเราเนี่ยสามารถล่าสัตว์ได้จากระยะไกลเว้ยผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะสามารถหาเนื้อหาอะไรมาเป็นอาหารได้มากยิ่งขึ้นนะ
ไปฟาดฮะ ได้ละ แจ๋วดีแจ๋วดีผมอย่างชอบเลยว่ะเฮ้ยแมงมุมมันเล่นผมว่ะเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้แมงมุมไอ้แมงมุม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
เฮ้ยโอ้โหผมเปลี่ยนอาวุธแบบสลับทันทีไม่ได้ด้วยตอนเนี้ยผมผมต้องเอาธนูฟาดมันคุณอาร์ตมันกัดผมแล้ว
ยังไง ผิดที่ป่ะเราอ่ะ เออ คุณถอยคุณถอยคุณถอยคุณนะถอยมา
เออผมถอยอยู่ผมถอยอยู่เอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเอ้ยคุณจะว่าไปคุณขาดทองคำเท่าไหร่อ่ะที่จะอัปเกรดดาบของคุณให้เป็นดาบทองคำ
ล่วงไปดี ผมมีอยู่แค่สิบห้าเองอะทองคำอะ
คุณมันต้องใช้เท่าไหร่คุณว่ามา
เดี๋ยวนะผมดูให้เดี๋ยวนะผมหาก่อนเดี๋ยวผมดูสมุดกันนะ
สี่สิบอัน
My God สี่สิบเลยนะ
อ่ะคุณอาร์ตคุณเอาทองคำไปเพื่อที่จะทำการอัปเกรดดาบเฮ้ยผมกำลังจะตายผมกำลังจะตายอีกแล้ว
มาแล้ว คุณจะตายไปไหน
ผมกำลังจะตายอีกแล้วโอ้ยกินน้ำก่อนโอ้ยกินน้ำก่อน
คุณลืมไปแล้วใช่ไหมว่าเราต้องหิวน้ำ
โอ้ยลืมเลยลืมเลยอุ้ยหมูป่าบุกหมูป่าบุก
ปล่อยมันปล่อยมันเราเดินออกห่างมันเราอย่าไปยุ่งกับมัน
แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมขาดความอบอุ่นผมก็กำลังจะตายเหมือนกันนะเว้ยคุณอาร์ต
คุณต้องวิ่งไปละเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้ไหม
ฮึบอ่าโอเคไม่ต้องห่วงคุณอาร์ต
เออ
อุ้ยเช้าพอดีแล้วหมูป่ามันมายุ่งอะไรกับบ้านเราวะเนี่ย
ขี้โมโหจากไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังเพิ่มเลือดอย่างเร่งด่วนไว้คุณอาร์ตหรือว่าเราควรจะฆ่าหมูป่ามันดีวะ
เฮ้ยแล้วเราจะฆ่ามันยังไงอะ
อืมคุณอัปเกรดดาบของคุณให้เป็นดาบทองคำเลยและเราเนี่ยจะเชือดมันเว้ย
อ่ะได้ผมอัพอยู่ปรึบ
ว่าเราทำได้ผมคราฟลูกธนูก่อนเฮ้ยโคตรแรงคุณอาร์ตลูกธนูอะ
จริงเหรอ
เออผมบอกเลยเดี๋ยวผมยิงโชว์ก่อนเลยเนี่ยไอหมูตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันเตรียมตัวมันเตรียมตัวโดนผมเชือดแน่นอนคุณอาร์ต
ผมกินก่อนผมกินก่อน
สามดอกพร้อมเอ้าตาย
เอาคุณตายเหรอ
โดนอะไรตายวะเนี่ย
เอาเวรกรรม
จมน้ำตายแน่เลย
คุณอยู่ในน้ำนานเกินนะดิ
เออผมกลับมาแล้วคุณอาร์ตโม้ตั้งนานลืมดูว่ายืนอยู่ในน้ำจมน้ำตาย บ้าเอ้ย
ผมมันจะตายผมเออ เออ ป่ามันเอาเรื่องยังวะ
เอาล่ะคุณอาร์ต
ครับผม
เป็นไงเกมนี้สนุกไหม
สนุกอยู่นะแต่ว่าเอายากเอาเรื่องอยู่นะทำเล่นไป
เออยากเอาเรื่องเลยนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องไปทำการเก็บรวบรวมข้อมูลหาวิธีการเอาชีวิตรอดเพิ่มมากขึ้นถึงแม้ว่าจริงๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมเคยเอาชีวิตรอดได้นานมากเลยนะเว้ยคุณอาร์ต
เฮ้ยคุณเอาเรื่องยังวะ
เออแต่สำหรับในวันนี้นะฮะพวกเราเอาไว้แค่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะฮะก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะ starve dot io เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะแล้วก็พวกเราทั้งคู่นั้นจะต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe กันด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ
ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า
บ๊ายบายจ้ะไอหมูไอหมาหมอมเอ๊ะเอ๊ะโอ้โหโอ้โหหาที่ลงเอ๊ะเอ๊ะ
Perfect. Perfect.